สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะเจอกันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็จะเป็นโปรแกรมต่อเนื่องมาจากเกม Boxing Day นะครับน่าจะเหลือเพียงแค่ สอง คู่แล้วสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกแต่ผมก็จะเอาเกมไทยลีก สอง คู่มาให้ได้ติดตามกันสำหรับไฮไลท์ก็น่าจะอยู่ที่คู่สุดท้ายครับหลังจากที่ทางฝั่งทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อลถูกหงแดงลิเวอร์พูลทำคะแนนแซงไปเป็นจ่าฝูงแล้วและวันนี้พวกเขาเองนั้นจะเปิดรังรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมเรามาดูกันว่าโอกาสที่พวกเขาจะเก็บสามคะแนนเพื่อกลับไปทวงจ่าฝูงคืนนั้นมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนแต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังแนวทางกันนั้นเราไปสรุปผลโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แนวทางไม่ผ่านเกณฑ์เลยสำหรับแนวทางในค่ำคืนที่ผ่านมาโอกาสที่จะเข้าเป้านั้นก็มีครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะรักษาสกอร์ไว้ไม่ได้และยิ่งคู่คริสตัลพาเลซเองดันมาเสียจุดโทษในช่วงท้ายเกมอีกแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาตามกันต่อกับแนวทางในวันนี้แต่สำหรับแนวทางที่ให้ไปนั้นถ้าชอบก็จัดขัดก็สวนตามระเบียบครับก็เหมือนเดิมครับกับสี่คู่ที่รวบรวมมาฝากกันในวันนี้เกมคู่แรก บีจี ปทุม ยูไนเต็ดจะเปิดรังพบกับสิงห์เชียงรายคู่ที่สองฉลามชลชลบุรี เอฟซี จะพบกับจ่าฝูงอย่างทัพแข้งเทพทรูแบงคอกคู่ที่สามไบรท์ตันจะพบกับไก่เดือยทองสเปอร์และคู่สุดท้ายครับทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อลจะพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมและก่อนที่จะไปฟังแนวทางกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ทางช่องของศุภชัยกันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันก่อนกับเกมคู่แรกครับโดยกระต่ายแก้ว บีจี ปทุม ยูไนเต็ดเปิดรังรับการมาเยือนของกวางโซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดครับกับราคาไม่กั้นในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งโดยในที่ส่วนของกระแสการปรับตัวนั้นก็เป็นในทางฝั่งทีมเยือนและราคาเสมอกันครับที่ในเรื่องของผลตอบแทนนั้นก็มีการปรับตัวลดลงที่มากกว่าในตอนนี้ถือว่าในตอนนี้เองครับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าหลังจากที่พวกเขาแพ้กับยะโฮดารูตัสซิมาในสามเกมหลังของ บีจี ปทุมนั้นผลงานของพวกเขาก็ยังเอาชนะคู่แข่งมาไม่ได้เลยมีหนำซ้ำในนัดล่าสุดพวกเขาก็ยังเปิดรังแพ้ทีมน้องใหม่อย่างนครปฐมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองจึงทำให้ผลงานภาพรวมในตอนนี้ห้าเกมที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะมาได้แค่เพียงนัดเดียวเท่านั้นส่วนในผลงานที่เหลือก็เสมอสองและแพ้ไปอีกสองเกมครับแต่ถ้าเราจะมาเจาะเฉพาะผลงานเกมเหย้าในลีกตอนนี้ผลงานก็เป็นหน้ามือกับหลังมือแล้วครับเพราะในห้านัดหลังพวกเขาก็แพ้ไปในเกมที่เจอกับนครปฐมไปเท่านั้นส่วนสี่เกมที่เหลือก็เอาชนะไปได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเมืองทองลำพูนตราดหรือแม้กระทั่งราชบุรีส่วนทางฝั่งทีมเยือนเชียงรายเองผลงานในตอนนี้ก็ยังคงเอาแน่นอนไม่ได้ครับเพราะจากภาพรวมที่ผ่านมาก็ยังไม่มีช่วงไหนที่พวกเขาจะเอาชนะคู่ต่อกรได้สองเกมติดต่อกันเลยโดยในตอนนี้ผลงานภาพรวมก็มีชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองเกมครับซึ่งในเกมนัดล่าสุดนั้นพวกเขาก็เปิดรังเจ๊ากับประจวบทีมบ๊วยของตารางไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งจึงทำให้ห้าเกมหลังในลีกตอนนี้พวกเขาก็เก็บคะแนนไปได้เพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นครับถ้าเรามาดูในผลงาน Head to Head ที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันผลงานในช่วงหลังๆของทั้งสองทีมนี้ก็สลับกันแพ้สลับกันชนะกันไปครับโดยที่ในเกมในรังของ บีจี ปทุมที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันในนัดล่าสุดเกมนัดนั้นเจ้าถิ่นก็เป็นฝ่ายที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งกับไมก้าที่ให้มาราคาก็ยังอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเท่าเดิมนะครับแต่เป็นทางฝั่งทีมเยือนเชียงรายที่ได้อัตราค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่ง จุดหกหก บวกกับกระแสในต่างประเทศนั้นก็ยังคงเอ็นเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนแต่ถึงยังไงก็ดีครับในมุมมองของผมเองก็ยังคงมองว่าแม้ว่าในนัดที่ผ่านมาผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีก็จริงแต่ทางฝั่งทีมเยือนเชียงรายเองผลงานเกมนอกรังนั้นก็ยังคงไว้ใจไม่ค่อยได้ครับและแถมในเกมนัดนี้ยังได้เล่นในรังของ บี จี อีกทางที่ดีอิงทางฝั่งเจ้าถิ่นมีสิทธิ์ที่น่าจะได้ลุ้นทำกำไรมากกว่าครับในเกมนัดนี้ดังนั้นกับการชี้ชัดอาจ บี จี มีของดีมาฝากครับ มาต่อกันที่เกมไทยลีกอีกหนึ่งคู่ครับ โดยฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี จะเปิดรังรับการมาเยือนของทัพแข้งเทพ ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ด กับราคาไม้กั้นก่อนเกมก็อยู่ที่ราคาครึ่งลูก ซึ่งกับกระแสในการปรับตัวของทางฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนครับ ที่มีการปรับตัวของผลตอบแทนที่ลดลงมากกว่า ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากราคาที่เปิดมาให้แล้ว ถ้าเอามาเทียบกับผลงาน Head to Head เวลาเจอกันในรังของชลบุรีเองนั้น ถือว่าทางฝั่งทีมเยือนมีโอกาสที่เสี่ยงอยู่สูงพอสมควรเลยครับ เพราะใน ห้า เกมในรังของชลบุรีเองทีมเยือน ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ดนั้น พวกเขาเอาชนะชลบุรีไปได้เพียงแค่ สอง จาก ห้า เกมหลังเท่านั้นครับ แต่พอมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นชลบุรีเองในตอนนี้ ทัพฉลามชลก็เพิ่งจะกลับมาทำผลงานได้ดีใน สอง เกมหลังที่ผ่านมาครับ เริ่มต้นด้วยการเขี่ย บี จี ปทุมตกรอบในเกมฟุตบอลถ้วย ก่อนที่ในนัดล่าสุดนั้นจะเปิดรังเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง จึงทำให้ผลงานภาพรวมก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปอีก สอง เกมครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเองนัดที่ผ่านมาก็เพิ่งจะสะดุดเสมอให้กับโปลิสเทโรมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ทว่าผลงานภาพรวมใน ห้า เกมหลังก็มีเกมที่แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการบุกไปแพ้กับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไปแค่นั้นครับ ส่วนเกมที่เหลือก็เอาชนะไปได้ทั้ง สาม เกม และสถิติที่สำคัญก็คือ ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ด เป็นทีมที่ยิงประตูได้ทุกเกมครับ เฉลี่ยต่อเกมก็เกมละ หนึ่งถึงสี่ ประตูขึ้นไปทุกเกม สำหรับไม้กั้นในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับ กับอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนนั้นก็ยังเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่มีอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่า ซึ่งในมุมมองของผมนั้นก็ยังคงสอดคล้องกับกระแสที่ยังคงเอ็นเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนครับ เพราะแม้ว่าในนัดที่ผ่านมาทางชลบุรีอาจจะเอาชนะฝั่งเมืองทองมาได้ก็จริง แต่ทีมที่มาเยือนพวกเขาในนัดนี้ก็เป็นถึงจ่าฝูงของตาราง ที่สถิติการเก็บชัยเรียกว่าสูงที่สุดแล้วในลีกตอนนี้ และยิ่งผลงานของทางฝั่งชลบุรีในรัง ผลงานก็ยังไม่เข้าฟอร์มผีเข้าผีออกครับ ถึงยังไงในนัดนี้ทีมที่มีโอกาสจะเก็บ สาม คะแนนนั้น ผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งแบงคอกมีโอกาสที่มากกว่าครับ และสำหรับการคาดการณ์ในนัดนี้ ผมให้วางทางฝั่งแข้งเทพไม่เจ็บตัวครับ เกมคู่ที่ สาม ครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเปิดรังรับการมาเยือนของไก่เดือยทองสเปอร์ กับราคาไม้กั้นก่อนเกมก็อยู่ที่ราคาปอปาตากลมครับ ส่วนในกระแสต่างประเทศในตอนนี้ก็ยังคงเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่มีการปรับตัวลดลงของผลตอบแทนที่มากกว่าในทุกสำนักเลยครับ ซึ่งจากกระแสที่ให้มานั้นก็ยังคงสอดคล้องกับผลงานในการเจอกันในครั้งเก่าๆครับ เพราะว่าจากสถิติ Head to Head ที่เปิดมา สิบ เกมหลังไบรตันก็เอาชนะสเปอร์ไปได้เพียงแค่ สาม เกมเท่านั้น โดยที่ทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์เองก็เอาชนะไปได้ถึง เจ็ด เกม โดยที่ไม่มีเกมเสมอกันเลย ซึ่งในเกมนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันสเปอร์ก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ แถมในตอนนี้เองผลงานของทางฝั่งสเปอร์ สาม เกมหลังก็เอาชนะมาได้ทั้งนิวคาสเซิล นอตติงแฮมฟอเรสต์ และในนัดล่าสุดก็เปิดรังเอาชนะเอเวอร์ตันทีมฟอร์มแรงไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง จึงทำให้ผลงานภาพรวมก็แพ้ให้กับเวสต์แฮมไปเพียงแค่เกมเดียว ส่วนอีกหนึ่งเกมนั้นก็บุกไปเสมอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแบบสุดมันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สามาม ส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นเอง ห้า เกมหลังก็ยังเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง เกม โดยมีสะดุดเสมอให้กับเบอร์ลี่และคริสตัลพาเลซไปในเกมนัดล่าสุดครับ ส่วนอีกหนึ่งเกมนั้นก็บุกไปแพ้กับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ โดยที่ในตอนนี้เองไบรตันก็เก็บผลงานทำราคากำไรใน ห้า เกมที่ผ่านมาไปได้แค่เพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นเองครับ เราสลับมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันบ้างครับ โดยในทางฝากฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันนั้น ในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คอาการของเกมรุกตัวเก่งชาวญี่ปุ่นอย่างคาโอรุมิโตมะ ส่วนในรายของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นั้น ก็มีอยู่ด้วยกันถึง เจ็ด รายได้แก่ ทาลิบแลมตี้ ซอลลี่มาร์ช เพอร์วิส เอสตูปิยาน จูริโล เอซิโซ โยเอล เฟลมัน อันซูฟาติ และอดัม เวบสเตอร์ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมในนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่างโรเบโต เดซาบีก็จะจัดทัพให้ลูกทีมของพวกเขามาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง สำหรับคู่กองกลางตัวรับในวันนี้ พวกเขาก็จะวางทางด้านบิลลี่กิลมอร์ยืนคอยประสานงานร่วมกับปาสกาลโกสโดยที่จะมีสามประสานตู้ทำเกมอย่างซีมงเอเดนกาฟากุนโดโบนานอเต้และอดัมลาลาน่าคอยเป็นสามประสานตัวขับเคลื่อนเกม สนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเจ้าเปโด ส่วนทางฝากฝั่งทีมเยือนนั้น ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโกคู ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะยังคงไม่มีชื่อของกองกลางตัวเก่งอย่างอีฟบิซูมาที่ในเกมนัดนี้เขายังคงติดโทษแบนอยู่ครับ ส่วนในตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้น ก็มีอยู่ด้วยกันถึง เจ็ด รายได้แก่ไรอันเซซิยง โลดิโกเปตาคู มิกกี้แวนเดเวน มานอโซโลมอน เจมส์แมดิสัน อีวานเปลิซิส และอัลไฟไวแมน ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ พวกเขาก็จะมาในแผนเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่คู่กองกลางตัวรับวันนี้ก็จะส่งทางด้านโอลิเวอร์สคริปลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริง โดยที่จะยืนประสานงานร่วมกับปาบซา ส่วนใน สาม ตัวรุกก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของเบรเนนจอห์นสัน เดยานคลูเซฟสกี้ และซอนเฮงมิน โดยที่ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านั้นก็ยังคงจะใช้ริชาริซอนศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมที่ฟอร์มกำลังฮอตในตอนนี้ครับ กับไม้กั้นแรกที่ราคาปอปาครับ แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับลงเหลือเพียงแค่ราคาเสมอกันเท่านั้น แถมราคาเดิมที่ราคาปอปานั้น อัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนของทางฝั่งทีมเยือน ยังถูกปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ราคา หนึ่งจุดหกเก้า เท่านั้น ซึ่งจากการปรับตัวของราคานี้เอง ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ยังคงมองในมุมที่ว่าเกมคู่นี้อาจจะจบลงด้วยผลเสมอกัน เพราะปัจจัยหลักๆ ก็คือเกมในรังของไบรตันที่ใน ห้า นัดที่ผ่านมาจบลงด้วยผลเสมอไปถึง สาม นัด แต่ด้วยผลงานอันร้อนแรงของทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ในตอนนี้ก็อย่ามองข้ามสำหรับมุมที่ทางฝั่งทีมเยือนจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้นะครับ ดังนั้นกับเกมคู่นี้ทางเลือกที่ดีจิ้มทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ในราคาที่ไปลองปอปาตากลมน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วครับกับการชี้ชัดไก่เดือยทองจองใช้ครับ มาถึงเกมคู่ไฮไลท์ในวันนี้ครับ โดยทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮม กับราคาไม้กั้นก็อยู่ที่ราคาสูงถึง หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งครับ ถึงแม้ว่าราคาที่เปิดมานั้นอาจจะดูแรงก็จริงครับ แต่ทว่าผลงานของทัพขุนค้อนเวสต์แฮมเอง หลังจากที่พวกเขาเป็นทีมฟอร์มแรง แต่ในตอนนี้ครับผลงานของพวกเขาก็เริ่มมีสะดุดแพ้เห็นแล้วบ้าง และจากการสะดุดนั้นก็ยังเป็นเกมนัดเยือนอีกด้วย ซึ่งดูได้จากผลงานภาพรวมใน ห้า นัดที่ผ่านมา ที่ถึงแม้เวสต์แฮมจะเก็บชัยชนะไปได้ถึง สาม เกมก็จริงครับ แต่ สาม เกมนั้นก็เป็นเกมในรังของพวกเขาทั้งหมด ส่วนอีก สอง นัดที่เหลือก็เป็นเกมนัดเยือนที่พวกเขานั่นเองก็บุกไปแพ้กับฟูแล่มมาถึง ห้า ประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งนัดทัพขุนค้อนนั้นก็บุกไปแพ้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลมาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เช่นกัน ส่วนในทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้น แม้ว่าในนัดล่าสุดจะบุกไปเสมอให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ทว่าเกมในรังของพวกเขาเองนั้นก็เป็น เจ็ด เกมมาแล้วครับที่พวกเขาเอาชนะคู่แข่งมาได้ทุกนัด แถมยังไม่พอ ห้า นัดหลังยังยิงไปได้ สองถึงหก ประตูแทบทุกเกม และยังสามารถเก็บคลีนชีทในรังไปได้อีก สาม นัด โดยที่นัดล่าสุดก็เปิดรังเอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ แต่ถ้าจะมาดูในส่วนของ Head to Head ผลงานของการเจอกัน สี่ เกมหลังสุดที่เจอกันในรังของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้ว เชื่อหรือไม่ครับว่าทัพปืนใหญ่นั้นเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมไปได้ทั้งหมดถึง สี่ เกม เราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันบ้างครับ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้น ในเกมนัดนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานไคฮาแวร์ตแดนกลางตัวเก่งที่ยังคงติดโทษแบนสะสมเหลืองครบโควต้า ส่วนตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้น ก็ยังคงเป็นตัวผู้เล่นหน้าเดิมครับ ซึ่งจะนำทัพมาโดยโทมัส ปาเต ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ จูเลียน ทิเบอร์ และฟาบิโอ เวล่าสำหรับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างมิเคล อาร์เตต้าก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผนเก่ง สี่ สาม สาม โดยในแดนกลางในวันนี้จะส่งทางด้านเลอันโด ทรอสซาลงสนามมาแทนไคฮาแวร์ตครับ โดยที่เขานั้นจะคอยเล่นร่วมกันกับดีแคนไรท์และมาตินโอเดกาดเพื่อคอยปั้นเกมสนับสนุนสามแดนหน้าอย่างกราเบียล มาติเนลลี่ บูกาโย ซากา และกราเบียล เชซุส ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมนั้น ในนัดนี้พวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของมิเชล อันโตนิโอ ศูนย์หน้าดาวยิงตัวเก่งที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บครับ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่างเดวิดมอยก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยคู่กองกลางตัวรับของพวกเขาในวันนี้จะส่งทางด้านโทมัส ซูเชกลงคอยประสานงานร่วมกับแอดสัน อาวเลส โดยที่จะมีทางลูคัส ปาเกตา โมฮัมเหม็ด คูดุส และเจมส์ วอร์ดพราวคอยเป็นสามประสานขับเคลื่อนเกม สนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าในวันนี้อย่างจารอดโบเวน ตอนแรกกับเรทราคาที่ให้มานั้นก็ว่าแรงแล้วนะครับสำหรับเรทราคาที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง แต่ในตอนนี้ก็ได้มีการขยับปรับราคาขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่ง ลูกครึ่งแล้ว ซึ่งก็น่าจะมาจากกระแสในต่างประเทศ มาบวกกับผลงานในรังของอาร์เซนอลเองที่ผลงานช่วงหลังๆของพวกเขานั้นก็แพ้ยากเสียเหลือเกิน แถมในเกมนัดเยือนนอกรังของทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮมที่พักหลังเวลาออกไปเยือนทีมใหญ่ๆก็มักจะเละกลับมาทุกที ถ้าราคาออกมาแบบนี้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะได้ลุ้นมากกว่าครับกับการมีจ่าฝูงเป็นเดิมพันในนัดนี้ ดังนั้นกับการชี้เป้าอยู่ปืนใหญ่ยิงใส่ไม่ยั้งครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากไว้เป็นแนวทางกันก่อนครับ คู่แรก บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดรังพบกับเชียงรายยูไนเต็ดกับแนวทางในเกมคู่นี้ ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่น บี จี ปทุมยูไนเต็ดต่อทางฝั่งทีมเยือนไปในราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง คู่ที่ สอง ชลบุรี เอฟ ซี เปิดรังรับการมาเยือนของแบงค็อก ยูไนเต็ดซึ่งกับแนวทางในเกมคู่นี้ ผมก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนแบงค็อก ยูไนเต็ดต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นชลบุรี เอฟ ซี ไปในราคาครึ่งลูก คู่ที่ สาม ไบรท์ตันเปิดรังพบกับสเปอร์ กับแนวทางในคู่นี้ ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ ลองทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรท์ตันไปในราคาปอปา คู่สุดท้ายทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดรังรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมซึ่งกับแนวทางในคู่นี้ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลต่อทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมไปในราคาหนึ่งลูกครึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ